ยังไม่ถามเธอเลยอ่ะยังไม่ถามเธอเลยอ่ะ ความจำ ถ้าเป็นตัวหนังสือหรือมีคนบอกเล่าอาจจะจำไม่แม่น ถ้าเป็นเพลงพวกเราจะจำ
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร แต่หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ วันที่ฉันบอกรักเธอ เหมือนฉันได้เจอทุกสิ่ง เหมือนฉันได้พบความจริงในหัวใจ ฉันจะยืนอยู่ข้างเธอ นับตั้งแต่นี้ไป และจะไม่ไปไหน มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร แต่หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้
บทเพลงในการรวมดอกไม้ชนิดเดียวกันมา
เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์
เอาดอกไม้มาลูกเอ็นเข้าไปเอ็น
ฉัน รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
สีแสดสีแสดที่หนึ่งอ่ะสีแสดนั่งยองๆไว้สีแสดกระโดดให้สูงสีแสดที่หนึ่งเสียงก็ดังปึงปังเฮ้ ดังเสียงก็ดังปึงปังเฮ้สีแดงที่หนึ่งเสียงก็ดังปึงปังเฮ้
ป้องกันแค่ไม่ให้ด้านในก็จะเป็นเชื้อของผู้ชายใช่ไหมคะ
อุปาตวยตัง ไม่ใช่ว่าอย่า
ไม่ใช่ว่าแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าแบบนี้นะ
เราจีนะคะมามีแต่กลุ่มเมื่อกี้รู้ตลอดเวลานะคะ เราก็สามารถซื้อกล่องยา
ยาอนามัยเนี่ยถุงยางไม่ต้องใส่สองไม่ต้องซ้อนสองนะ ซ้อนสองมันจะเสียเองระหว่างนี้ ใช่ค่ะ ง่ายกว่า
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวัน
วิดีโอ
ต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอา เกิดมาโดยไม่ตั้งใจ ก็จะได้เจอ ในวันเวลาที่สด
งานวัดปีนี้ ท่านทั้งหลายได้มาทำบุญ มาร่วมสนุกกันในค่ำคืนนี้ ได้รับบุญกันทุกคน
แค่กัน ลงมาก็ไป
เอาเลขก็มาเลขก็มาวันนี้เรามีรำวง
ใจก็ สั่น
ใจชาวนาชาวไร่สุขใจในงาน
ไม่รู้ตัว
วันที่วันที่
ที่สวยงาม
17 มกราคม
ไม่เคย
นะครับวันนี้ก็
หนังสือ
พวกเราทุกคนนะครับที่
หนังสือเรื่องเก่าเล่ม น้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
การอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดมุ่งสู่ค่านิยมหลัก 12 ประการ รุ่นที่ 308 บรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ได้ทับนส 45 ณ ตามในโอกาสนี้ อาสายุวกาชาดที่ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีวัตถุประสงค์
รูปเธออย่างนี้
ในการท่านประธานมอบรางวัลให้กับ
ข้างเธอคือฉั
หน่วยที่ได้รับ
น เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ
รางวัล ในนาม
กี่ปีมาแล้
นางสาวปารีณา
ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ
นางสาว
ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
ไปตลอด
ได้ วัตถุสถาน นะครับ นะครับซึ่งเป็นวัน สถาปนา กศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นะครับ โดย จะให้อาสายุวกาชาดรุ่นนี้ครับนะรุ่นนี้คือพวกเราทุกคน ได้ไปเชิญชวน เพื่อน นะเพื่อนในกลุ่ม แต่ละตำบลนะครับร่วมบริจาคโลหิตนะครับ ผมเองก็ได้ เรียนไปกับ คุณครู